ทินทังวัตังวัตยังยัคนังกิโลมะกังเปียตังอัคคาตังอันตังอันตะคุณังภริยังสรีสังปิตังเทมังทุโกโลหิตังเสโทเมโทอสุปสาเทโทสิกาลิกาลติกามุตตังสเตมะตะลุงคันติ
พุทธานุติธรรมาติสังฆานุติสีลานุติจาคานุติ พุทธานุติธรรมานุติสังฆานุติสีลานุติจาคานุติ
เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาอุทินันจะ อุจนานันจะมาตาปิตุคุณังวันทามิ สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศบุรพาจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศอาคเนย์จงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศทักษิณจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศหรดีจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศปาจิมจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศพายัพจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศอุดรจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศอีสานจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศเบื้องบนจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศเบื้องต่ำจงเป็นสุขเถิด อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ขออย่าได้มีทุกข์อเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อนอานิโลโหมิ ขออย่าได้มีความลำบากสุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีความสุขบริหารตนเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด วันทามิเมตตัง ปุญญัง เมนามินุ ทิเสนาจาทิปัง นาอุจเรยาหัง ธัมเม นาอุจเร นาว่าบุญใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว ในบัดนี้ และการแผ่อุทิศบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้ง ซึ่งโลกุตระ ธรรมเท่าทันทีเทิน อีทังเมปุญญัง อาสาวะขยาวะหัง โหตุ สีลังทานังผู้นำวันทา มิ วันทามิพันเต เจติยังสัพพังสัพพทาทานิสุปฏิทิตังสาลีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังภะกะลังกายสาวันนาสาเกนวันทาเกเกจะทาเนสยาเนอะปะเนทาเนขมณิทานิสัพปทา อุปาสวันทามิพันเต สัพพังอัปปลาภังธรรมทะเมพันเต มยากตังปุญญังสามินานุโมทิตพังสามินากตังปุญญังมหังคาตพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ วันทามิพุทธังภวปารปินังทิโลกเกตุทิภเวทนาทังโยโลกเสโสภะกลังกิเลสังเกตวานโนเทติจนังอนันตังยังนัมมทายานาติยามุนิเนจติเลยังสัจจาพันธนิเยสุมาณจลาเกยังสัจจายโยนะกะภุเลมุนิโนจปาทังตังสาวรังสมหังศิลสานามามิสุวรรณมาจิเตสุวรรณภัก กะเตสุมานาภู เมโยนะกะมุเลนัมมทายานาติยาปัญจ วรังสารังอหังวันทามิสุรโต อหังวันทามิทาสุโย อหังวันทามิสัพพะโส อหังวันทามิสัพพทา อหังพันเตสัพพะทิโตยาวจีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ อหังพันเตสัพพะทิโตยาวจีวังธัมมังสรณังคัจฉา มิ อหังพันเตสัพพะทิโตยาวจีวังสังฆังสรณังคัจฉา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวนิพานังสรณังคัจฉา มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวนิพานังสรณังคัจฉา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวนิพานังสรณังคัจฉา มิ เอจะพุทธาติตาเอจะพุทธานาคตาปัญจุปันนาจะเยพุทธาหังวันทามิสัพพทา เอจะธัมมาติตา เอจะธัมมา นาคตาปัญจุปันนาจะเยธัมมาหังวันทามิสัพพทา เอจะสังฆาติตาเอจะสังฆานาคตาปัญจุปันนาจะเอสังฆาหังวันทามิสัพพทา เนโรจะสัมปันนาสุขธรรมะสมาหิตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวธรรมาติวุจเต
นอน
จ้าทำไมไม่นอน
โอ้